สมบัติหมดไปตั้งแต่เมื่อประมาณสามปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านก็เป็นของเขาไปแล้ว รถลามีอยู่สองคันขายหมดนะทรัพย์สินอะไรต่างๆไม่มีเหลือทุกวันนี้ต้องมาเช่าบ้านตัวเองอยู่มันเป็นชีวิตที่รันทดมากนะขายอวัยวะเคยคิดไตเนี่ยเขาขายได้เอ๊ะตาเนี่ยเขาจะขายได้หรือเปล่าประมาณนั้นแปดล้านประมาณนั้นน่ะ เออถ้าจะขายข้างหนึ่งของเรายังเหลืออีกข้างหนึ่งนี่ ก็ เยอะมากๆเพราะว่าที่ผ่านมามัน สองปีแล้วอะทั้งโควิด ที่จะมาถึงในโควิดนี่งานไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว คือไม่มีสักงานเลยเพราะมันจัดงานอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยครับพอไม่มีรายได้ก็อยู่อย่างลำบากต้องใช้แบบ ค่าใช้จ่ายมันมันก็ไม่มีจะซื้ออันนั้นซื้อนี่ต้องได้ถุงยางชีพ ถุงยางชีพมาซึ่งจากสมาคมตลกเข้ามาแจกมาให้บ้าง ก็ก็ได้ประทังอยู่ได้อยู่ได้แต่ว่ารายรับไม่มี หกร้อยก็ได้รับอยู่แต่ไม่พอหรอกน่าจะเพิ่มอีกหน่อยแล้วเพิ่มเป็นสัก สองพัน ได้ไหมครับต่อเดือน <laughs> ไม่มีเหลือแล้วสมบัติหมดไปตั้งแต่เมื่อประมาณสามปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านก็เป็นของเขาไปแล้ว รถลามีอยู่สองคันขายหมดนะทรัพย์สินอะไรต่างๆไม่มีเหลือทุกวันนี้ต้องมาเช่าบ้านตัวเองอยู่มันเป็นชีวิตที่รันทดมากนะ เออถ้าถ้าเกิดเราเช่ามาตลอดเราจะไม่ไม่เสียความรู้สึกนะแต่ว่ามาเช่าบ้านตัวเองอยู่เนี่ย <laughs> มันนึกน้อยใจบางทีนึกน้อยใจวาสนาตัวเอง ตอนนี้ก็ได้ผู้ผู้ใหญ่ใจดีก็ช่วยพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์พี่เอกพันธ์ท่านดรมนัสโนนุชก็ช่วยบ้างแล้วก็เพื่อนๆก็มาช่วยแบ่งเบาค่าไฟไปแล้วห้าเดือนจ่ายไปหมดแล้ว แล้วก็ค่าบ้านจ่ายไปเดือนหนึ่งแล้วก็ยังเหลืออีกสองสองเดือนสามเดือนไม่เป็นไรเจ้าเจ้าของบ้านเขาโอเคใจดีก็คนที่มาถ่ายบ้านให้เรานี่แหละเขาบอกอยู่ไปก่อนไม่เป็นไรมีค่อยมาเคลียร์กันฉะนั้นเราก็อุ่นใจแล้วเพราะว่าอย่างน้อยสุด โควิดจางช่วงนี้พฤศจิกาไปแล้วหรือว่าธันวาเปิดประเทศแล้วเนี่ยคงจะได้มีงานการเข้ามานั่นแหละจะได้ทำงานได้นะสุขภาพตอนนี้ก็ แย่หน่อยเพราะว่าอย่างน้อยมัน คือทำงานในด้านบันเทิงได้นะแต่ยังหักโหมอะไรมากๆไม่ได้เพราะเป็นหอบหืด เป็นโรคกระเพาะด้วยกรดไหลย้อนด้วย อะไรพวกนี้เวลาไปทำงานต้องพกยาไปด้วยอย่างเงี้ยถ้าจะให้เราสู้งานหนักๆนี่ไม่ไหวแต่ถ้าเกิดว่า เอออย่างงานบันเทิงงานแสดงเนี่ยรับได้อยู่ก็ภาระตอนนั้นที่สามปีก็มีค่าค่าเราเรียนลูกก็ต้องรับภาระอยู่นะค่าเทอมลูกค่าโรงเรียนลูกที่ต้องไปกินแต่ละวันที่จะไปกินที่มหาลัย แล้วค่าใช้จ่ายค่ารถค่าน้ำมันที่จะต้องเติมไปให้เขาขับรถไปมหาลัย ค่าบ้านค่าอะไรเนี่ยรับผิดชอบคนเดียว ประมาณนั้นยืมเขามาบ้างอะไรมาบ้างพวกเนี้ย มันก็ ยืมบางทีก็ผู้ใหญ่ใจดีก็ช่วยมาบ้างขอเขาบ้างทีนี้มันจะขอบ่อยๆมันก็ละอายใจตัวเองรู้สึกว่า ละอายเพราะไม่กล้าขอ น้องกาแฟตอนนี้เขาก็เขาก็เข้าใจในสถานการณ์ของพ่อนะเพราะว่าเขาก็ช่วย ช่วงปิดเทอมเขาไปรับจ็อบเขาเรียกทำงานพาร์ทไทม์ หารายได้พิเศษมาบางทีก็สองร้อยบ้างร้อยกว่าบาทเขาก็โอเคมาแบ่งเบาภาระให้พ่อมาช่วยพ่อเสาร์อาทิตย์บางทีเขาก็ไปไปรับทำพาร์ทไทม์พิเศษประมาณนั้นนะเขามาช่วยพ่อแบ่งเบาบ้างทีนี้จะได้เขาบอกว่า พ่อจะได้ไม่ต้องให้ตังค์หนูไปมหาลัยหนูจะได้หาหนูเองจิตใจเราท้อแล้วไม่รู้จะไปไงชีวิตเออเกิดรับงานไม่ได้อนาคตเรียไปไงเพราะความสามารถเราก็มีกันอย่างเงี้ย เราไม่มีอาชีพอย่างอื่นเสริมแล้วเราจะไปยังไงเรายังคิดมืดแปดด้านนะเวลานั้นนะมืดแปดด้านเลยไม่เปิดประเทศหรือว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์โควิดไม่ซาเราจะไปยังไงลำบากไหมเนี่ยทำยังไงแต่ว่าลูกก็ให้กำลังใจอยู่แต่พอ โควิดซาลงงานจะเข้ามาแล้วเริ่มมีงานติดต่อมาดีใจแล้วทีนี้ใจกำลังใจมาเยอะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการศิลปินตลกดาราแล้วก็ผู้ใหญ่เจ้านายก็โทรมาให้กำลังใจแล้วก็หยิบยื่นงานมาแบ่งเบาให้ด้วย ดีใจครับตอนนี้เริ่มใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย ขายอวัยวะเคยคิดแต่ตอนหลังมาไม่คิด คิดไว้คิดไว้เมื่อเร็วๆเนี้ยก็เมื่อก่อนที่มันไม่มีอะไรจะขายแล้วไม่เร็วๆนี่ตอนมาไลฟ์สดนี่แหละก็ข้อมูลนี้จริงๆเราเราเห็นเขาว่าเขาขายไตใช่ไหมไตเนี่ยเขาขายได้เอ๊ะตาเนี่ยเขาจะขายได้หรือเปล่าประมาณนั้นแปดล้านประมาณนั้นน่ะ เออถ้าจะขายข้างหนึ่งของเรายังเหลืออีกข้างหนึ่งนี่ พอดวงตามันก็มันก็ไม่ไม่ใช่ของเราประมาณนั้นน่ะเอาไปยังเหลือข้างนึงยังมองเห็นลูกติงไปบอกอย่าทำเลยอย่างนั้นไม่ละครับน้องกาแฟบอกว่าอย่าทำนะพ่อไม่ดีหรอกแล้วยามผิดกฎหมายด้วยทำไม่ได้ ติงมาผิดกฎหมายด้วยทำไม่ได้หรอกแต่เราคิดคิดเหมือนกันเพราะว่าจะขายเนี่ยเอาเงินมาสร้างฐานะให้ลูกไปส่งลูกเรียนจบจบเอาเป็นทุนไว้ให้เขาจบแล้วเราก็จะอ่ะไปเข้าวัดเข้าวาไปบวชไปถ้าไม่หวังอะไรโลภมากหรอกคนเรามันตายไปเอาอะไรไปไม่ได้หรอกครับ นะมันมีแต่บุญกับบาปที่จะตามเราไป ทรัพย์สินสมบัติตามเราไปไม่ได้หรอกก็หลังจากนี้ก็ ทำงานในวงการเหมือนเดิมครับพ่อก็ยังมีเข้ามาติดต่อมาเรื่อยก็จะมีแพลนทำต่อจะมีการทำช่อง YouTube ขึ้นมาประมาณนั้นก็พากินพาเที่ยวอะไรพวกนี้มีคนมาร่วมมือด้วยแล้ว แล้วก็เออเป็นทางที่เราถนัดแล้วก็ทางด้านบันเทิงตลกก็ยังเล่นเหมือนเดิมพิธีกรรับจ็อบงานทั่วๆไปก็เหมือนเดิมลืมตาอ้าปากได้แล้วดีใจขอบคุณนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยขอบคุณช่องวันนะที่เปิดโอกาสให้มาในรายการนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ที่ได้เป็นสื่อให้ให้ คนได้รับรู้ว่าความลำบากของโอเลี้ยงเป็นไงก็คนจะได้หยิบยื่นมาช่วยเหลือกันนะอย่างทีเราไม่พูดเขาก็ไม่รู้คนข้างนอกเขาก็ไม่รู้ใช่ไหม จะโทรไปบอกเขาก็ไม่กล้า ถ้าบอกทางสื่อเขาคงจะรู้ ก็ทุกท่านเลยนะครับถ้าเจอปัญหาแบบโอเลี้ยงแบบผมเนี่ยนะอย่าท้อครับสู้มันต่อไปนะครับอย่างน้อยสุดกำลังใจจากคนรอบข้างกำลังใจจากคนเพื่อนเพื่อนฝูงที่กำลังใจมาหรือว่าถ้าเรามีอะไรเราเราไม่ต้องไปเก็บไว้ พูดออกมาระบายออกมาให้คนเขารับรู้แล้วเขาจะได้รู้ว่าความทุกข์เรามีอะไรบ้าง สู้มันต่อไปครับ อย่าท้ออย่าถอยและสำคัญอย่าคิดสั้นอย่าฆ่าตัวตายเด็ดขาด นี่เป็นบาปอย่างมหันต์เลยทีเดียวห้าร้อยชาติต้องกลับมาใช้นะตายไปหนักกว่าเก่าอีกอ่าฉะนั้นก็สู้มันต่อไปครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากนะครับ